ไปดูเรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง
ฮะ
นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็จะให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ครับ
โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาทต่อครัวเรือนนะครับครัวเรือนละไม่เกิน
ครับผม
ยี่สิบ ไร่ถ้าคิดเป็นเงินก็คือครัวเรือนหนึ่งได้เงินช่วยเหลือสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น บาท
อืม ครับผม
นะครับ โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกแปด
ครับ
นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ทางแอปของธกส
อืม
หรือจะไปลงทะเบียนโดยตรงได้ที่ธนาคารธกสทั่วประเทศก็ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีบางส่วนก็เกรงว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหามีช่องว่างในการทุจริตหรือเปล่านะครับบริษัทปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะมีการตรวจสอบจะมีการโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ
เรื่องนี้นายกเศรษฐาย้ำหนักแน่นว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั้น
ครับ
ต้องไม่มีการทุจริตนะครับ เพราะเป็นโครงการที่ดี
ครับ
ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
อืม
บริษัทปุ๋ยต่างๆที่จะมาเข้าร่วมโครงการต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้น
ครับ
และมีการเปิดกว้างให้ทุกบริษัทมีส่วนร่วมในการสมัครเข้าร่วมโครงการ
อืม ครับ
ไม่มีการกีดกันบริษัทใดๆไม่มีการช่วยเหลือบริษัทใดๆเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทผู้ค้าปุ๋ยจำนวนกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ รายแล้วนะครับ ที่สนใจเข้ามาร่วมโครงการนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทยอยเปิดรับอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม
ก็เป็นในเรื่องของพี่น้องชาวนานะครับ และบางคนก็ถามอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเงินช่วยเหลือชาวนา
ครับ
ไร่ละ หนึ่งพัน บาท
อา ๆ ใช่ๆๆ
ได้สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
สองหมื่น ใช่ไหม?
สองหมื่นนะโครงการนี้ยังอยู่ไหม
ครับ อืม
นะครับ นายกบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสมัยรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยราคาข้าวมันตกต่ำ
อ๋อ
ก็เลยมีโครงการนี้มาช่วยเหลือ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาข้าวมันดีขึ้น
อืม
ก็เลยอาจมีการปรับเปลี่ยน
อาๆ
ไปตามสถานการณ์
ๆ
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะ
ครับ
ถ้าในอนาคตมีเหตุวิกฤต
อืม
มีสถานการณ์ความเดือดร้อน
อือฮึ
ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็จะนำมาช่วยเหลือควบคู่กันไปด้วย
อ
แต่ว่าณตอืนนี้เอาปุ๋ยคนละครึ่งก่อน
ม ครับ
เพราะว่าปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยเรียกว่ามีความยั่งยืน
อืม
และสามารถลดช่องว่างในการทุจริตได้นะครับ
อืม
ก็แต่ก็เน้นย้ำนะว่าทุกภาคส่วน
ครับ
ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบอย่างเข้มข้น ไม่ไม่ให้มีปัญหาในเรื่องนี้ มิฉะนั้นโครงการดีๆที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็จะกลายเป็นมีมลทินไป
อืม ครับ อืม
นะครับ ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ปุ๋ยคนละครึ่ง
ครับ
เริ่ม สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
อืม
ลงทะเบียนได้ทางแอปของธกสหรือที่สาขาของธนาคารธกสในพื้นที่ของท่านครับ
ครับ